ผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกุหลาบไร้หนามและเนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครแนวดราม่าพระเอกอย่างโฬมนั้นนะจึงต้องทำงานอย่างเอาจริงเอาจังยิ่งกว่าเรื่องใดๆ แอะ เค แอะแอะ อ๋อ เรื่องทำงานเนี่ยจะจริงจังขนาดไหนเจมไม่รู้ แต่ถ้าเรื่องกินแล้วก็ จริงจังมาก แอะละโฬมคะ ช่วงนี้หิวแหละคะโฬม คุณผู้ชมคะหลังจากต้องหยุดถ่ายทำชั่วคราว แอะ พระโฬม กินอาหารในฉากหมดก่อนถ่ายเสร็จ ทีมงานจึงต้องเปลี่ยนมาถ่ายฉากง่ายๆฉากใหม่
นี่
ซึ่งดูท่าจะไม่ง่ายซะแล้วเพราะน้องเด็กที่ต้องเข้าฉากด้วย เกิดอาการติดแตก ร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมแสดงซะงั้น งานนี้พลอยเฌอมาลย์ผู้เป็นนางเอก ต้องทุ่มเทร่างกายและจิตใจในการหลอกล่อและวิงวอนให้เด็กยอมทำงานไม่ทั้งทำตลกใส่
มีหนวดเป้า มีหนวดเป้า
ไม่ทั้งเอาไอติมล่อ
เดี๋ยวกินไอติมกันนะคะ
ไม่ทั้งนำตุ๊กตามาให้
เหมือนไหม นี่ถืออันนี้ก่อน
โอ้แม่เจ้า สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงสิ่งอันตรายของกองถ่ายตลอดกาล
นี่
เด็กมีปัญหา ไม่ได้เลยเธอ